คุณผู้ชมครับมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาอยากจะออกไปแตะขอบฟ้าแต่โชคชะตาไม่เข้าใจ
พี่ตูนใช่ไหม
<laughs> อยากไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนแต่ไม่ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไว้ล่วงหน้าเขาจัดอยู่ที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
เขาไปกินกันมาก่อนแล้วแต่รู้ว่าพี่ตูนเล่นอยู่ที่ร้านนี้อยากจะไปแต่ไม่มีบัตรเข้างานไม่ได้ทำยังไงรถตู้คันนี้เป็นรถกู้ภัยเตรียมที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่แต่ว่ายังทำอะไรไม่เสร็จนะฮะด้วยความโมโหไปเอาอุปกรณ์ในรถเขานี่ออกไปขว้างปาทำลายทรัพย์สินเขาเสียหาย
อ่า อุ้ย อุ้ย
ยับเยินนะพี่เบิร์ต
ครับ
แล้วมูลค่าอุปกรณ์การแพทย์มันแพงนะ
น่าจะแพงกว่าตั๋วพี่ตูนครับ
เออ
จริงๆฮะโอ้โห ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาคือโกรธอะไรขนาดนั้นล่ะ
ค่ะ ไม่ได้แตะขอบฟ้าแตะพื้นคุกไปก่อนแล้วกัน
ถูกต้องครับนะอันนี้คือรถตู้นะโตโยต้าสีขาวคือเขาดัดแปลงมาแล้วเป็นรถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัยของอาสาสมัครแห่งหนึ่งนะฮะแต่ว่ายังทำไม่เสร็จหรอกนะฮะกำลังเตรียมต่างๆนานาเขาไปจอดอยู่ตรงนี้รถคันนี้เนี่ยนะฮะรอบรถเนี่ยเสียหายนะฮะแล้วก็ในรถเนี่ยอุปกรณ์การแพทย์ที่เอาไว้ช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมดทั้งในรถทั้งลานจอดรถนะฮะขณะเดียวกันก็มีกลุ่มกาดยืนควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในนิวอายุสักประมาณ
ครับ
20-25 ปีเป็นคนก่อเหตุนะฮะแล้วก็ส่งตัวไปให้ตำรวจนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สน.บางเขนไปถามเพื่อนคนที่ก่อเหตุ ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาทำลายข้าวของแบบนี้ก่อนหน้านี้เขาไปนั่งดื่มสุรากันกับร้านแห่งหนึ่งอยู่แถวสายไหมจากนั้น รู้ว่าเฮ้ยพี่ตูนมาเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านนี้นะฮะย่านสะพานใหม่เอาเดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนกันหน่อย
ค่ะ
อยากจะออกไปแตะขอบฟ้าเหลือเกินนะฮะทีนี้ก็ไปกันพอไปถึงอ้าวเข้าไปดูไม่ได้นะโชคชะตา
ระดับพี่ตูนเนี่ยมันต้องซื้อล่วงหน้าต่อให้เป็นร้านผับเล็กๆก็ต้องซื้อล่วงหน้าไม่งั้นเต็ม
ใช่
ก็ตามเพลงเลยฮะเหมือนโชคชะตาไม่เข้าใจ
ค่ะ เออ
ก็คือเข้าไม่ได้ไม่มีตั๋วไงก็คุณไม่ได้ซื้อไงบัตรมันเต็มทำยังไงโมโหเสียเที่ยวเสียเวลาอุตส่าห์เดินทางมาถึงแล้วจะดูพี่ตูนก็เลยทำยังไงดีเดินไปกลับไปนอนที่รถแต่พอตื่นมาอีกที เฮ้ยทำไมเพื่อนถูกจับอ่ะ
เออ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
งงไปหมด
ค่ะ
นะฮะทีนี้อ้าวเจ้าของรถพยาบาลคุณเอกรัฐเขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเขาก็เข้าไปดูคอนเสิร์ตมาใช่ไหมข้างในรถเนี่ยจอดเอาไว้เขาเข้าไปสักประมาณ 4 ทุ่มผ่านมาชั่วโมงหนึ่งทางกาดบอกว่าพี่ไปดูรถพี่หน่อยรถพี่ถูกรื้อค้นเสียหายหมดเลยก็ออกไปดูพอไปถึงข้าวของต่างๆถูกขว้างปาออกมาจากรถเต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้างเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องดูดเสมหะเครื่องช่วย
อืม
ครับ
หัวใจอุปกรณ์ช่วยชีวิตคนป่วยช่วยเหลือประชาชน มูลค่าไม่ต่ำกว่าสักประมาณ 70,000 บาทได้ที่เสียหายไปนะฮะทีนี้เขาก็เลยคาดการณ์แบบนี้ว่าคนที่ก่อเหตุคงเข้าไปในรถ
ค่ะ
จากประตูหลังเนื่องจากว่ารถพยาบาลเนี่ยประตูหลังมันเสียอยู่ยังล็อกไม่ได้นะกำลังซ่อมอยู่แต่ดันมาเกิดเหตุซะก่อนเบื้องต้นตำรวจคาดว่าในนิวเนี่ยนายคนนี้คงโกรธที่ไม่สามารถจะไปดูไอดอลคือพี่ตูนได้
ครับ
แล้วก็เลยเมามาด้วยแหละครับแล้วก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปอะฮะระบายอารมณ์ด้วยการไปรื้อค้นข้าวของเอาของในรถเข้าไปปาเล่นนะพอส่างเมาก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ทำไมนอนอยู่ตรงนี้ทำไมแบบอะไรอ่ะคนมาเต็มไปหมดเลยงงฮะด้วยความที่เมาภาพตัดไปสุดท้ายโดนตำรวจจับข้อหาเมาสุราอาละวาดทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เออไม่ได้แตะขอบฟ้าแตะพื้นคุกแทน
กลีบแค้นไม่ช่วยอะไรด้วย
ถูกต้อง
นะฮะอ้าวอย่าหลายท่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์